You have proved that you fight well. Now you can join us.
Deep cuts. Wake up, check your phone. Ignore the alarm, you're still alone.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่ออมทำรีวิวลิปของ Bobbi Brown ไปในหลาย ๆ รุ่นนะ ออมก็ได้รับคำถามเยอะมากว่าแบบ เฮ้ย แล้วลิปมันของ Bobbi Brown เนี่ย มันดียังไง มันดีไหมสีเป็นยังไง สีไหนเหมาะกับแบบไหนเนื้อเหนอะไหมนู่นนี่นะก็คือได้รับคำถามเยอะมาก วันนี้ก็เลยจะมาไขข้อสงสัยแล้วก็รีวิวทั้ง สาม สีที่ขายดีของเขาเลยนะคะ เป็นแบบ สาม สีฮิต สาม สีท็อปเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาดูเนื้อของตัวนี้ก่อนนะคะ เจ้าตัว Bobbi Brown Extra Lip Tint ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะเหมือนลิปมันมีสีค่ะทุกคน เหมือนลิปบาล์มบำรุงริมฝีปาก แต่ว่ามีสีละเลื่อละเลื่อให้เราด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใส่วิตามิน E มาทำให้ปากของเรานี่ชุ่มชื้นนะ แล้วก็มีวิตามิน C ที่จะช่วยแบบบำรุงให้ปากของเราเนี่ยดูสดใสสุขภาพดีด้วยนะจ๊ะ แล้วสีขายดีของเขาที่ออมเลือกมาเนี่ยมีทั้งหมด สาม สีนะคะ เป็น Bear Punch นะคะ Bear Raspberry นะคะ แล้วก็ Bear Melon ก็จะเป็นส้มชมพู แล้วก็แบบโทนราสเบอร์รี่เป็นแบบสีที่สวยมากๆนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อของเขามันจะมีความแบบ ชุ่มชื้นแต่ว่าไม่ได้เหนอะจนเกินไปทาซ้ำได้นะคะ ปากออมออมทาตัวเอ่อราสเบอร์รี่ผสมกับแคนเบอรี่นะ มันก็จะได้ feel แบบ แบบนี้เลยสวยมากนะจ๊ะ อ่ะ มอยเยอะอีกแหละ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวออมพาไปดูสวอชสีทั้ง สาม สีนี้ก่อนเนาะ แล้วก็จะเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าทั้ง สาม สีเนี่ยต่างกันแบบไหนอะไรยังไงนะคะ
You have proved that you fight well. Now you can join us.
Deep cuts. Wake up, check your phone. Ignore the alarm, you're still alone. Wake up, rewind the night. Who are you? But also kind of who am I? Wake up, check your phone. Pre-party for the apocalypse, don't forget to R S V P. Think about how the polar bears are running out of ice. But hey, this photo got a lot of likes. Get down, but don't feel down. This is why we can't have nice things, like a clean car or world peace. So rub the sleep from your eyes and supersize your vibe. Wake up, check your phone. Wake up, check your phone. Smoke till you feel numb. Check your phone. Check your phone. Check, check, phone, phone, check, check, phone, phone. Dial the tone. Drink until it feels right. Drink until it feels right. Check your phone. Check your phone. Check your phone. Wake up to the American dream. Cherry Coke in the bathroom of a club. Influence you. Influence me. Under the influence of my own anxiety. Check your phone. Get some new clothes. Not sure where to begin. Still stuck in my own skin.
Dennis Rodman, ninety-six, ninety-seven, even ninety-nine. What a time to be alive. Start a podcast.
นี่นะคะก็เป็นทั้ง สาม สีที่สวอชให้ดูนะจ๊ะ บอกเลยว่าสวยทุกสีแล้วก็ทุกคนรู้พ่อแม่รู้แฟนรู้เพื่อนรู้ว่าเราเป็นคนติดลิปมันมากจริงๆออมก็จะมีลิปมันอยู่ทุกที่ที่ออมนั่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานข้างเตียงหรือว่าแบบโต๊ะเครื่องแป้งอะไรเงี้ยคือมีเยอะมากนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยน้องเขาก็ได้ไปอยู่ในกระเป๋า เพราะว่าน้องเขาอะมีสีแล้วมันเติมระหว่างวันได้สวยแล้วก็ไม่เหนอะหนะนะจ๊ะอ่ะคือทั้งสามสีเนี้ยทุกคนก็คือต้องเลือกเอาว่าชอบโทนไหนส่วนตัวมันเลือกไม่ได้ออมรู้สึกว่ามันคนละลุคคนละโทนอะไรเงี้ยค่อยๆซื้อก็ได้หรือแบบเพื่อนๆแบบมีสีที่ชอบก็คือไปที่สีนั้นนะคะ เพราะว่าเนื้อลิปเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยเนาะแล้ววันนี้นะคะเราไม่ได้มารีวิวอย่างเดียวไม่งั้นมันก็จะแบบง่ายเกินไปเราจะมาทาลิป combo ให้ดูค่ะทุกคนเพื่อที่จะให้เห็นว่าคือลิปเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่แบบทาเป็นลิปมัน แต่ว่ามันสามารถทาผสมกับลิปอื่นๆได้ด้วยนะจ๊ะทั้งสามสีเลยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
You have proved that you fight well. Now you can join us.
Deep cuts. Wake up, check your phone. Ignore the alarm, you're still alone. Wake up, rewind the night. Who are you? But also kinda who am I? Wake up, check your phone. Pre-party for the apocalypse. Don't forget to R S V P. Think about how the polar bears are running out of ice. But hey, this photo got a lot of likes. Get down, but don't feel down. This is why we can't have nice things, like a clean car or world peace. So rub the sleep from your eyes and supersize your vibe. Wake up, check your phone. Wake up, check your phone. Smoke till you feel numb. Check your phone. Check your phone. Check, check, phone, phone, check, check, phone, phone. Dial the tone. Drink until it feels right. Drink until it feels right. Check your phone. Check your phone. Check your phone. Wake up to the American dream. Cherry Coke in the bathroom of a club. Influence you. Influence me. Under the influence of
และนี่นะคะก็เป็นลิป combo ทั้ง สาม สี สาม เซตที่เอามามาฝากทุกคนกันนะ คืออยากบอกว่าน้องไม่ได้มีดีแค่เป็นลิปมัน ไม่ได้มีดีแค่แบบเฮ้ยทาลิปมันสวยๆเก๋ๆแต่ว่าจริงๆน้องสามารถเอามา mix แล้วก็ผสมกับตัวอื่นๆได้นะคะ ก็จะได้ลุคอีกลุคหนึ่งเลยนะจ๊ะอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูหรือว่าเป็นตัวช่วยแล้วก็ตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนๆได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันจนจบจ้าวันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
And names. You mean everything to me. I never know what's coming.